สวัสดีครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ <laughs> มาทำช็อกมิ้นท์ให้ลูกชายนะครับผม ก็ถ่ายกัน ในระหว่างที่เรารอมื้อเย็นจากทางแม่บ้านนะครับ ช็อกโกแลตมิ้นท์แต่ว่าผมใช้โกโก้เนาะเพราะโกโก้กับช็อกโกแลตมันก็จะ เหมือนกับเป็นตัวเดียวกันอะแต่ว่าโกโก้มันจะเป็นแบบโกโก้ที่บริสุทธิ์ไม่มีความหวานไม่มีความมันนะฮะส่วนช็อกโกแลตก็จะเป็นตัวที่มันมีคือปรุงรสชาติเข้าไปแล้วนะครับมีหวานมีมันเข้าไปแล้วนะครับโอเค อันนี้นะฮะเป็นผงโกโก้สองช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำซอส ซอสช็อกโกแลตก่อน โดยใช้ ผงโกโก้อ่าอ่าวิธีการทำซอสก็เนี่ยเข้ามาใกล้ๆครับไม่ยากครับก็แค่ เอาตัวนี่เลยนมข้น นมข้นหวานครับผม ประมาณ หนึ่งจุดห้า ออนซ์ หรือว่าประมาณสี่สิบห้า มิลลิลิตร หรือห้าสิบเนี่ย ใส่เข้าไปเลยครับ หรือใครชอบหวานน้อยก็ใส่แค่สามสิบ มิลลิลิตร ก็ได้นะครับ แล้วก็คนรวมกับ นี่ ผงโกโก้ครับผม เพื่อให้เกิดความหนืดนะฮะ อันนี้ความหวานนี่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับนมข้นจืด นมข้นจืดนี่เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับแค่เป็นตัวช่วยทำให้ไอตัว นี่ ตัวซอสมันไม่เหนียวเกินไป นะครับ แล้วก็ให้ซอสมันมันมันด้วยเพราะว่านมข้นจืดมันจะมีรสมันนะครับผม อันนี้ เป็นโกโก้มิ้นท์หรือว่าช็อกมิ้นท์ก็ได้โกโก้มันโดนทำเป็นซอสเพิ่มความหวานความมันเข้าไปมันก็จะกลายเป็น ช็อกโกแลตนะครับ นี่ โอเค นี่นะฮะ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปทำนมมิ้นท์กันนะฮะ นมกับน้ำนะฮะมันมีมวลใกล้เคียงกันครับน้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับเราใช้ ตัวนี้แทนกรัมแทบจะได้เลยก็คือหนึ่งมิลลิลิตร หนึ่งซีซี เท่ากับหนึ่งกรัม ก็จะใช้ ประมาณเท่าไหร่ดีอะ สักหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกันนะครับผม นมสดพาสเจอไรส์นะครับรสจืด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร โอเคเกินนิดหน่อยไม่เป็นไร ไซรัปมิ้นท์ นี่นะฮะ ก็จะเป็นไซรัปมิ้นท์จะต้องตวงนิดนึง ไซรัปมิ้นท์ผมใช้ประมาณสัก เอาแค่ได้กลิ่นพอเนาะประมาณสักยี่สิบมิลลิลิตร พอ ถึงหรือเปล่าเนี่ย อ่าไซรัปมิ้นท์ประมาณสักยี่สิบมิลลิลิตร นะครับใส่เข้าไปปึ๊บ นี่ แล้วก็จะเติมตัวนมข้นจืดลงไปเพื่อความนัวนะฮะ อีกอีกหนึ่งออนครับปึ๊บเข้าไป แล้วก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันนะครับผม อ่ากลิ่นมาแล้ว กลิ่นยาสีฟันมาแล้วครับ โอเค ต่อไปก็ตักน้ำแข็งอ่าลืมบอกไปไอ้นี้แก้วนี้เป็นแก้วสิบหกออนซ์นะครับ แก้วสิบหกออนซ์เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันเป็นแก้วที่ทำเครื่องดื่ม จำพวกชากาแฟอะไรพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะกาแฟนะ เป็นแก้วที่ได้มาตรฐานที่สุดนะครับ เทใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งเทใส่ อ๋อ จากนั้นก็ เทเจ้าซอสนี้ลงไปนะครับ บางคนอาจจะ ไม่ต้องทำเข้มขนาดนี้ก็ได้ ไม่ต้องทำหนึบขนาดนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น request จากทางลูกค้าคือลูกชายผมเองครับ ก็ทำให้มันเป็นหนึบหนึบเป็นโกโก้หนึบหรือว่าช็อกโก้หนึบประมาณนี้นะฮะ นี่ อันนี้ผมจะใช้เป็นฝาฝาแบบเปิดได้นี้นะ เพื่อมันจะมีท็อปปิ้งอีกตัวหนึ่งก็คือโอนตินท็อปปิ้งเฟก นี่ แล้วก็เอาท็อปปิ้งเฟกเนี่ย top ลงไป มันจะได้มีอะไรเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับหน่อยนะฮะ นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วช็อกโกมิ้นท์หรือว่าโกโก้มิ้นท์ก็ได้นะครับ เราดื่มโกโก้แบบรสชาติยาสีฟันก็เมนูนี้เลยครับ มาฝากแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเมนูต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม สวัสดีครับ